อรุณสวัสดิ์นะคะ ครูรุ่ง Easylife วันนี้นะคะ ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจกับฝนใหม่ปี 66 นะคะ แล้วก็เป็นฝนแรกของครูรุ่งที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ เพิ่งจะได้เห็นหน้าฝน ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน <laughs> ฝนหน้าฝนนะคะ ไม่ใช่พายุอะ ฝนหน้าฝนตอนกลางคืนทั้งคืนนะจ๊ะ มาดูบัวนะคะ หลังจากที่ตื่นเต้นดีใจกับฝนแล้วก็อยู่ในป่านะคะนี่ โชคดี <laughs> อ่ะ โชคดี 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 กับลูกสาวปันสุขนะคะ ปันสุขกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> ปันสุขจ๋า นะ ส่วนอันนั้นแม่กวักเงินนะคะ แม่กวักเงินกำลังกินหญ้าอยู่ ลูกสาวแม่กวักเงินคือ น้องของขวัญ ซึ่งอายุเพิ่งจะครบ 3 เดือนไปเมื่อวันก่อน เมื่อวาน วานใช่ไหมคะลูก วานใช่ไหมคะ 3 เดือนแล้วนะแม่ 3 เดือนแล้วเนี่ย 3 เดือนแล้ว 3 เดือนแล้ว มา 3 เดือนแล้ว นอน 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 เขาจะชอบนอนแบบเนี้ย ของขวัญ เอ๊ะ ปันสุขมาชนแม่ทำไม เอามานอน เขาจะมานอนกับพี่เขา อันนี้ <laughs> อันนี้นอนแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว ของขวัญ 3 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน หนู 3 เดือนแล้วนะคะ <laughs> วันนี้วันที่อะไหร วันที่ 5 ใช่ไหม อุ้ย ถ้ามันเป็นวันที่ 5 ก็เป็นของวันเกิดปันสุขสิ อุ้ย ครูรุ่งลืม แหม ของขวัญ ของขวัญ นอนเหมือนตายแล้ว นี่ ดูสภาพดิ นอนเหมือนหมาเลย ของขวัญนะ ก็ชอบนอน นอนราบกับพื้นแบบนี้นะ น้องปันสุขก็มาอยู่ข้างๆ เอ้า ออมทอง นั่นไม่ใช่แม่หนูนะ เป็นพี่มีตัง พี่มีตังจ๋า ใกล้คลอดแล้วคนเนี้ย พี่มีตังจ๋า อ่ะ เชิญ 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 เอ้ย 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 แม่อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งกับมีตังนะ เดี๋ยวแม่ดูท้องดิ แม่ดูท้องมีตังดิ แม่ท้องมีตุ๊ตังเลย นอนกองกันเกลื่อนเลย <laughs> ของขวัญ แม่ลูกสาว ไอ้บีบปากมัว โอ้ย เหม็นงัวน้อย โอ้ย เหม็นงัวน้อย โอ้ย เหม็นงัวน้อย <laughs> ออมทองดิ ออมทองน่าจะเลย โอ้ย เหม็นงัวน้อย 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 โอ้ย เหม็นงัวน้อย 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 <laughs> หัวมีหลุมด้วย ออมทองเขาเป็นบัวหลังอาน หลังเขาจะอาน หลังเขาเป็นแผ่นเลยนะ ออมทองไม่เหมือนสองสาว สองสาวหลังจะเป็นสัน แต่ออมทองก็หลังเป็นแผ่น <laughs> ส่วนคนนี้ปันฉุก ปันฉุก ตาขาวเยอะกว่าตาดำ ไม่แต่เขาเรียกว่าตะดำขี้ขาดดิ อันนี้มีตังนะคะ มีตังกำลังใกล้จะคลอดแล้วใกล้เต็มทนแล้ว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยมีตุ้ยตัง มีตังจ้า มีตังจ้า แม่ขอดูหน่อยนะใกล้คลอดแล้วนี่ดูใกล้คลอดเกินไปแล้วเนี่ย โอ้ดูนมดิ นมปุ้งเลยเนี่ยนมปุ้งเลย นมดิโอ้ยนุ่ยนมนุ่ยนมนุ่ยนม นมก็จะมีนี่แล้วทุกคนมีน้ำนมไอเนี่ย นมเหลืองๆ <laughs> ถีบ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  <laughs> ถีบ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 นะ ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ย อาจารย์ดูดิใกล้จะคลอดได้ยัง ใกล้จะคลอดแล้ว มีตัง นะคะฝนตกแล้วนะบรรยากาศ จะหยุดชื่นมื่นนะทุกคนนะ บรรยากาศจะชื่นมื่นอันนี้สาม มีตังก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กก็จะอยู่กับเด็กๆอย่างนี้ ส่วนแม่เด็กก็นุ่น ลองอยู่แม่โชคดีแม่ของปันสุขเขา แม่กวักเงินแม่ของขวัญถุง แม่ของของขวัญส่วนแม่ของ ออมทอมรู้อยู่ไหนอยู่นู่นนะคะ ดูบรรยากาศทุกคนนะคะฝนตกแล้วเขียวไหม น้ำมานะคะน้ำสวยๆนะคะเอาบรรยากาศ เขาเรียกอะไรสดชื่นชื่นมื่นสบายตานะคะมาให้ดูโอเคนะคะยินดีต้อนรับฝนแรกของปีนะคะปี66นะคะครูรุ่งเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วค่อยมาพูดคุยกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ